SCP-032 เป็นมนุษย์จำลองแบบ F ลักษณะภายนอกมีความคล้ายคลึงที่ไม่สมบูรณ์ภายในไม่สอดคล้องกัน ซึ่งในขณะนี้ยังไม่ทราบที่มามันมีส่วนประกอบเป็นเปลือกนอก ซึ่งเป็นซิลิโคนย้อมสี หนา 5.5 มิลลิเมตร กับเส้นใยพลาสติกโพลิเมอร์ประเภทต่างๆกันมีรูปร่างภายนอกเป็นหญิงเชื้อสายคอเคเซียนในช่วงอายุประมาณใกล้ 3 ทศวรรษภายในของ SCP-032 นั้นเป็นของเหลวน้ำมันที่กลั่นแล้วทั้งหมดไม่มีโครงสร้างของงอกระดูกหรือกล้ามเนื้อใดๆถึงกระนั้น SCP-032 ก็สามารถเคลื่อนไหวและพูดได้ SCP-032 นั้นสามารถปลอมเป็นมนุษย์ได้จากระยะห่างพอสมควรแต่เมื่อ อาจเข้ามาใกล้จะดูไม่น่าเชื่อเลยและทำให้ผู้ที่มองดูส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยสิ่งนี้นับว่าไม่ใช่ความผิดปกติแม้จะดูเหมือนมีการรับรู้และสำนึกตัวตนที่สมบูรณ์แต่ SCP-032 ก็อ้างว่ามันมิใช่สิ่งมีสติปัญญาและกระทำการในฐานะตัวแทนของผู้ที่สร้างมันเท่านั้น ในขณะนี้สถาบันยังไม่สามารถยืนยันหรือหักล้างคำกล่าวอ้างนี้ได้ SCP-032 มีผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อตัวตนชีวภาพใดๆในระยะใกล้เคียงซึ่งมิได้ถูกสร้างถูกสั่งการอย่างเต็มใจถูกควบคุมหรือเกี่ยวพันกับมนุษย์ในลักษณะอื่นแม้ว่าลักษณะที่ชัดเจนของผลกระทบนี้จะแตกต่างกันไปการคงอยู่ของ SCP-032 ก็จะทำให้เกิดความเสียหายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ขั้นร้ายแรงและไม่สามารถฟื้นฟูได้ต่อความสามารถในการแลกเปลี่ยนและหรือใช้พลังงานของสิ่งมีชีวิตพืชป่าจะสูญเสียความสามารถในการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างและรับพลังงานในรูปแบบอื่นๆส่วนสัตว์จะเกิดกับระบบการหายใจและย่อยอาหารและอื่นๆสิ่งนี้มีผลต่อจุลชีพด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่าผลกระทบของ SCP-032 จะมีแนวโน้มที่จะสร้างความเสียหายต่อระบบสืบพันธุ์แทน มีข้อสมมุติฐานว่าความแตกต่างนี้มีสาเหตุมาจากความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันของจุลชีพบางชนิดกับมนุษย์ SCP-032 นั้นถูกพบนั่งอยู่ที่ธรณีประตูที่เป็นบริเวณภายในของศูนย์สถาบันแห่งหนึ่งใกล้กับประเทศสโลวาเกียเมื่อบุคลากรฝ่ายความปลอดภัยของสถาบันถามมัน SCP-032 ก็อธิบายเรื่องลักษณะผิดปกติของมันและบอกว่ามันอยู่ที่นั่นเพื่อนำไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดไม่มีบันทึกของช่วงเวลาที่มันไปถึงและก็ยังไม่ทราบว่า SCP-032 รู้ตำแหน่งของศูนย์หรือเข้าถึงโดยไม่ถูกเห็นได้อย่างไรเมื่อถามเหตุผลที่มันต้องการให้สถาบันกักกันใน SCP-032 ก็ตอบว่ามันอยู่ที่นั่นตามคำสั่งของเหล่าผู้ที่สร้างมันและต้องการการจัดเก็บโดยไม่มีกำหนด ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ